ร้านตัดผมไม่ได้กินเงินแม่หรอก
เพิ่งก็อยู่นิ่งให้ทำเลย
อืม
ผมง่วงครับ หล่อจังเลย
มึนเติบมันบ่ให้
เจ้าก็ไถไปเลยตามหนังหัว
หนูไม่อยากให้มันเป็นเด็ก
ผมบอก <laughs> เอาเฮ็ดเอาสัน
กลายเป็นเด็กอะทีนี้
ไม่เด็กจะเอาเบอร์ 0เล็มขอบเนี่ย อุ้ย
อืม
แต่คงสบาย
น้ำลายย้อยแล้วค่ะ
เดี๋ยวไว้แม่ซื้อฟุตบอลเล็กๆ เอาไหมครับ เอาฟุตบอลลูกเล็กๆ เอาไว้ให้พี่เตะเล่นอย่างสบายใจเลย ให้พ่อเป็นคู่ซ้อมเหรอครับ เหรอ พี่จะเล่นกับเพื่อนๆ หรือว่าพี่จะเล่นกับคุณพ่อดีครับ เอาไม่ชอบฟุตบอลเหรอคะพี่ พี่จะเป็นนักร้องเหรอ แม่ซื้อไมโครโฟนให้เอาไหม ซื้อไมโครโฟนไว้ให้คุณปู่ช่วยหัดให้พี่ร้องเพลงเอาไหมครับ หรือพี่จะเป่าแคนดีนะ พี่จะเป่าแคนหรือพี่จะเล่นเปียโนดีนะ หรือพี่จะดีดพิณดีนะ พี่จะชอบไหมนะ เอาถ้างั้นเราจะคุยเรื่องอะไรกันดีนะ ให้แม่เป็นคนฟังได้ไหม ให้แม่เป็นคนฟังให้พี่เป็นคนเล่าได้ไหม ได้เลย แม่ชอบฟังพี่เล่าเรื่องให้ฟังน่ะ พี่เล่าสนุกมากเลยครับ เล่าความรู้สึกซิวันนี้ที่แม่ตัดผมให้อ่ะ มันรู้สึกยังไงคะ ฮะ มันรู้สึกยังไง โอ้ยรู้สึกว่า เอ๊ะคุณแม่ตัดผมให้แล้วผมจะหล่อไหมล่ะครับ ปรากฏว่ายังไงครับ ปรากฏว่าพอตัดเสร็จแล้ว ผมรูปหล่อสุดๆเลย เหรอ นั่นแหละ พอพี่ส่องกระจกแล้วพี่รู้สึกยังไงครับ รูปหล่อสุดๆเลยเหรอ อ๋อ แม่ดีใจจังเลย ดีใจจังเลยที่พี่ชอบนะ เดี๋ยวต่อไปแม่จะตัดให้ตลอดเลย โอเคนะ แม่จะเป็นคนตัดผมให้ตลอดเลยครับ เราไม่ต้องไปให้ช่างตัดแล้วเนาะ โอเค ถ้าพี่ชอบทรงไหนอะแม่จะตัดให้เลย ขอแค่พี่บอกมา โอเคไหมครับ ถ้าพี่บอกว่าคุณแม่คะผมอยากได้ทรงนี้ แม่ก็จะตัดให้ทรงนี้ คุณแม่ครับผมจะเอาทรงนั้นคนตัดใช่ไหม แล้วพี่ก็นั่ง พี่นั่งอยู่เฉยๆเลยใช่ไหม นั่งอยู่เฉยๆแล้วแม่ก็ตัด เฟี้ยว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 ใช่ไหม มันมีแม่เห็นว่าพี่หาวด้วยใช่ไหม พี่แบบนั่งสบายใจให้แม่ตัดผมเหรอ พี่ไม่ได้กลัวเลยใช่ไหมว่ามันจะไม่หล่อนะ แต่ตัดแล้วมันหล่อไงใช่ไหมพอตัดแล้วผมหล่อสุดๆเลยครับ ผมส่องกระจกดูแล้ว เอ๊ะทำไมหล่อจังเลยครับ มันหล่อสุดๆเลยครับ แล้วว่าแต่จะนอนตอนไหนนะ จะนอนตอนไหนดีนะ
เป็นบ้าบ่เนี่ย